แต่ถ้าใครเป็นหัวหน้าเนี่ยจะต้องดูแลแบบนี้ หรือใครเป็นผจก เป็นหอนอ หัวหน้านะคะเดี๋ยวนี้คำย่อเนี่ยเยอะเหลือเกินหรือเป็นรมต.ลาบหมูน้ำตก ไม่หาแล้วช่วงหลังนี่คุณเนี่ยนะ เพราะมันเย็นแล้วไงเนาะมันก็เหนื่อยในการหาเข้าใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาเรียก sandwich man เนาะอันนี้เป็นภาษาฝรั่งเนาะ sandwich man ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยอเมริกา sandwich man ก็เหมือนคนที่เขาเอาป้ายมาแขวนคอแล้วก็โฆษณาไหมมีข้างหน้าและข้างหลังเคยเห็นไหม เออช่างมันเถอะนะ อเมริกาเขาฮิตมากเขาเรียก sandwich man เนาะเพราะเนี่ยเหมือนกันคุณต้องอะไรครับคุณต้องดูแลทั้งข้างบนข้างล่างแล้วก็ต้องอยู่แบบปากกัดตีนถีบปากก็กัดเจ้านายตีนก็ถีบลูกน้อง ไม่ฮา แต่สำคัญคือเราต้องพยายามที่จะอะไรครับปรับตัว พัฒนาเอาไปนะอยู่กับลูกพี่เราก็ต้อง เพราะเราจะไปเปลี่ยนลูกพี่ได้ไหม จะรอให้เขาเปลี่ยนตามเราเราทำอะไรดีกว่า เปลี่ยนงาน ลูกน้องคนไหนไม่ดีเราก็บอกว่าไม่เอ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 า โอ้ยทำไมเอาลูกน้องคนนี้ออกไม่รู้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  ไม่ได้ เพราะลูกน้องเราเนี่ยนะครับมันก็คือคุณค่าในองค์กร ปรับตัวพัฒนาโอเค เนาะ3ข้อ3คือต้องบริหารเพื่อนร่วมงาน เราทำงานมีเพื่อนไหม เคยทำงานแบบเงียบๆคนเดียวไหม เหนื่อยเงียบๆแล้วเราก็ลาออกเงียบๆเรามาดูพออันนี้อธิบายอันนี้ก็ง่ายแล้วเพราะฉะนั้นการที่เราต้อง บริหารตัวเองหนึ่งเราต้องบริหารงานอย่างที่อาจารย์บอกเห็นไหมอธิบายแล้วก็ไปเร็วได้หนึ่งเราต้องบริหารงานให้ดีใช้สูตรอะไรคะ ตบมือดังๆเลย ออกแน่งวดนี้888นะ บริหารงานเรื่องส่วนตัวและ family เรื่องครอบครัวให้ดีนะโอเค ต้อง self management ให้ดี เราไม่ได้บอกว่าเราไม่ทุ่มเทการทำงานแต่คุณอย่าลืมว่าครอบครัวต้องทำให้เกิดความ balance ให้ดี ตัวเองด้วยตัวเองด้วย นะตัวเองด้วยนะครับไม่ใช่ทำงานเก็บเงินแทบตายเอาเงินไปให้หมอไม่ได้นะโอเค โอเค ข้อต่อไปคือเราต้องรู้จักบริหารทั้งหัวหน้าแล้วก็ลูกน้องอันนี้เป็นสถานการณ์สมมุตินะ ว่าถ้าเราเจอหัวหน้าแบบนี้เราจะพัฒนาไงอย่าลืม ผู้บังคับบัญชาเราต้องปรับ โทษทีผู้บังคับบัญชาเราต้องปรับ ลูกน้องเราต้อง เราดูสิสมมุตินะเป็นสถานการณ์สมมุติตอนแรกจะทำเวิร์กช็อปอันนี้แหละ ถ้าสมมุติเนี่ยหัวหน้าเราเป็นคนบ้ายอเราต้องทำไง <laughs> ถ้ามุดบ้ายออ๋อหนูขอไส้ผักกาดได้ไหมคะ นั่นห่อหมก อย่าเล่นเลยมุกนี้ ไม่ควรเล่นนะจริงๆอ่ะถ้ามุดเราเจอลูกพี่ชอบชมเราควรจะปรับตัวยังไง ชมอย่างเดียวโอ้ยโอ้ยพ่อแบทพิตโอ้ยพ่อสุดหล่อ ถ้าผู้หญิงอุ้ยนะหัวหน้าฉันเหมือนอ้ำเลยอ้ำอึ้ง นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า ลูกพี่เขาเป็นคนที่บ้ายอชอบชมเนี่ยเราควรจะปรับตัวไงครับ